คนร้ายป่วนวางระเบิดสายบุรีตำรวจบาดเจ็บแปดนาย คนร้ายป่วนวางระเบิดสายบุรีตำรวจเจ็บแปดนายเจ้าหน้าที่เชื่อสร้างสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ เกิดเหตุระเบิดในพื้นที่ตกดุนงอ สายบุรีจ ปัตตานีแรงระเบิดส่งผลให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บแปดนายทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีจากการสอบสวนทราบว่าเหตุเกิดขณะที่เจ้าหน้าที่ชุดดังกล่าวเป็นกำลังสนับสนุนชุดปิดล้อมตรวจค้น บริเวณภายในป่าสาคูในพื้นที่บ้านมอแซงตอปล่องหอยอ กะพ้อจอ ปัตตานีเขตรอยต่อในพื้นที่ตอปล่องหอยอ กะพ้อตอกระดุนงอ สายบุรีจอ ปัตตานีระหว่างทางได้มีคนร้ายไม่ทราบกลุ่มและจำนวนจุดชนวนระเบิดเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว ส่วนประเด็นและสาเหตุเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ ล่าสุดทราบชื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บจำนวนแปดนายทราบชื่อคือ หนึ่ง พันตำรวจโทประพจน์ล้อมเขตโดนแรงอัดระเบิดสอง ดาบตำรวจคันธสรทองรักโดนเสด็จระเบิดลำตัวด้านซ้ายสาม สิบตำรวจโทเดชพลรูปประพันธ์ได้รับบาดเจ็บสาหัสสี่ ดาบตำรวจอานนท์กันทองโดนแรงอัดระเบิดห้า สิบตำรวจตรีธีรวิทย์จรูญแก้วถูกเสด็จระเบิดที่ไหล่ซ้ายหก สิบตำรวจโทวีรพัฒน์บัวแก้วถูกเสด็จระเบิดที่แขนซ้ายเจ็ด สิบตำรวจโทธีรนาถพนุกิจโดนแรงอัดระเบิดแปด สิบตำรวจเอกณัฐกรกุยรัตน์โดนแรงอัดระเบิดทั้งหมดรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จยุพราชสายบุรี